สวัสดีวันพุธครับ
แอนทองประสมแจงถูกคิมเบอร์รี่แกล้งถ่ายคลิปใส่ซอง1 ล้านช่วยงานแต่ง ขวัญอุสามณีกลับมาเป็นนักแสดงอิสระลั่นร่วมงานได้ทุกค่าย The Marvels เปิดตัวอันดับหนึ่งทะยานสู่ 100 ล้านบาทในประเทศไทย ติดตามทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเช้านี้เอ็มอูมาแล้วนะคะ Pop News Daily เช่นเคยเลยกับข่าวบันเทิงนั่นเอง วันนี้ก็อ่านสคริปต์ดูแล้วก็ค่อนข้างจะบันเทิง
ฮะ ได้อยู่
ได้อยู่
และปกติเราเป็นข่าวอะไร
ไม่เครียด ไม่บางวันมันจะแบบขึ้นโรงขึ้นศาลบ้าง
อ๋อเป็นมิสสอนออะไรก็เยอะ
หรือแบบว่า ใช่แต่ว่าวันนี้ก็บันเทิงหน่อย
อ่ะดูกันที่ข่าวของคนแรกเจ้าบ่าวป้ายแดงหมากปริญโอ้คนนี้คือก็บอกว่า
อืม
งานวิวาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมี moment หนึ่งที่หลายคนจับตามอง
ค่ะ
moment ที่คุณมิ้นท์ชาลิดาเขาไปร่วมงานใช่ไหมมันเป็นเรื่องปกติแต่ว่า
เออจริงๆมันก็เป็นเรื่องเก่า มันไม่มันเป็นเรื่องเก่านานแล้วที่คนยัง
ยังไม่ลืม
ใช่ยังไม่ลืมแล้วยังแบบเห็นแล้วก็เหมือนแชร์กันต่อในโลกโซเชียล
เอางี้ถ้าจะให้เท้าความเนี่ยเดี๋ยวให้น้องเอมลองเล่าย้อน
ไม่เท้า
<laughs> ไม่เอา
ไม่เท้าคือเอาอย่างนี้แต่ก่อนเขาเป็นแก๊งเดียวกัน
ไม่ต้องเท้าหรอกก็ ใช่
แล้วเขาก็มีปัญหากันตอนนั้นก็จะมีแบบแชทไลน์ออกมาใดๆ แต่มันผ่านมาเป็น10 ปี
คือไม่ได้เป็นเฉพาะเจนคุณหมากปริญกับคุณมิ้นท์ไงมีเรื่องของคุณแม่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะแต่ว่าล่าสุดนี้ก็มีรูปออกมานะฮะ
เออ อืม ค่ะ
ว่าคุณมิ้นท์เนี่ยเขาก็ไปร่วมงานแต่งไม่ได้มีอะไร คุณหมากบอกเลยว่า อดีตก็เป็นเรื่องของอดีต
เออ
ทิ้งมันไว้ข้างหลังเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็คือเหมือนแบบเพื่อนก็มายินดีอ่ะเราก็ต้องแบบ
ค่ะ อืม
เขาเรียกว่าไง ก็เพื่อนแต่งงานทั้งทีเพื่อนในอดีตอะไรเงี้ยเป็นน้องเอมน้องเอมไปไหมอ่ะ
ไม่ <laughs> หมายถึงอะไรถ้า
ถ้าเขาชวนเราก็ไปถูกปะ
แปลว่าเขาก็ต้องชวนคุณมิ้นไง แต่ว่าถ้าเอ็มสำหรับเอ็มจะไปคือต้องเคลียร์กันก่อน หมายถึงว่าเราเคลียร์
อ๋อเคลียร์ใจกันก่อน
ใจกันเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเรื่องนี้เราก็ไม่ไปรู้เพราะมันเป็นเรื่องของเขา แต่ทีนี้ถ้าเกิดทั้งคุณหมากคุณคิมเชิญคุณมิ้นไปแปลว่าเขาก็ต้องโอเค
ใช่ แปลว่าเขาเคลียร์จบของเขาแล้วเพราะฉะนั้นตอ่นนี้เขาสบายใจที่จะเจอกัน
ใช เออ
เรามาฟังเสียงเจ้าบ่าวป้ายแดงคนนี้แต่งปุ๊บออกงานปั๊บ
ค่ะ
ตอนแรกก็เราก็กังวลว่าจะมีอะไรผิดพลาดไหมแต่พอมันผ่านไปแล้วแล้วรู้สึกว่าทุกคน happy ทั้งตัวเราเองทั้งน้องคิมเองแล้วก็แขกที่มางานก็ได้ยินแต่เสียงคำชมว่าแบบเฮ้ยจัดงานน่ารักจังเลยแล้วก็งานแล้วก็สนุกมากอะไรแบบนี้คลิปก็เซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกชื่นใจแล้วก็หายเหนื่อยเลยครับเราทุกคนผ่านอะไรกันมาเยอะแล้วก็ เราได้เคลียร์ใจกันไปแล้วทุกอย่างแล้วก็ เราโตกันมากๆแล้ว ทุกอย่างเราทิ้งไว้ข้างหลัง เราเดินหน้าเราไม่หันกลับไปมองก็พอดีใจดีใจมันเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันปลดล็อกนะ แล้วก็เราจริง ๆ มันก็ เราก็ไม่ได้อยากไปพูดถึงมันอีกแล้วที่เคยเกิดขึ้นทั้งหลายมันเป็นอดีตที่มันผ่านไปแล้ว แล้วเราก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วนะครับ เราอยู่ตรงนี้อยู่กับปัจจุบันดีกว่า ชื่นใจชื่นใจครับ ผมก็ดีใจที่คนเห็นแล้วก็ชื่นใจเนาะ
นี่
ชัดเจนอยู่กับปัจจุบันดีกว่านะคะ
ใช่ อยากฝากนักข่าวถามว่าวันนั้นเป็นยังไงไปสุดที่ไหน เพราะว่าคุณหมากเขาเคยบอกว่ายังไม่รู้จะไปสุดที่ตรงไหนใช่ไหมวันฉลองอะ
<laughs> แล้วว่ามีหลายตีอยู่เหมือนกัน น่าจะแบบหลายตีอยู่แต่ว่าคุณคิมสวยมากแล้วก็คือเหมาะสมนะคะ
หลายปีอะ เออ
ตอนที่หนึ่งผู้จัดละกันที่ก็ไปร่วมงานเดี่ยวคุณหมากด้วย
ครับ
คือไวรัลมากๆเลย เพราะมีคลิปออกมาบอกว่าคุณแอนทองประสมค่ะ จะใส่ซอง1 ล้านบาท
เฮ้ย
ในงานแต่งของคุณคิมเบอร์รี่แล้วก็คุณหมาก
ปกติเนี่ย สมมุติว่าถ้างานจีนเนี่ยเขาจะมีพิธียกน้ำชาใช่ไหมตรงจุดนั้นเนี่ยจะเป็นจุดที่แบบคาดหวัง
ค่ะ ต้องมา
จริงนะแต่ว่า
ต้องซองหนักๆ
ถ้าพี่แอนบอกแบบนี้แล้วเนี่ยไม่ต้องไปหวังตรงจุดยกน้ำชา หวังซองพี่แอนอย่างเดียว
<laughs> คือพี่แอนก็แซวเขาบอกว่าเป็นการพูดเล่นกันนะเพื่อให้กำลังใจคุณคิมเบอร์รี่ตอนนั้นคิมเบอร์รี่ลดน้ำหนักไง
เอาเหรอ แต่คิดจริงนะ
แต่ก็ให้สมน้ำสมเนื้อค่ะ แซวกันขำๆบอกว่าถ้าถึงคิวตนแต่งบ้างอ่ะคิมต้องให้มากกว่า1 ล้านนะ เพราะว่าอีกฝ่ายเนี่ยรวยกว่าพี่แอนนะคะ ผู้จัดคนเก่งก็เปิดใจดราม่านี่ย้อนนิดนึงแล้วกันคุณผู้ชม มีดราม่าที่เหมือนคุณแอนเขาไปร่วมงานดีเจนุ้ยพิธีกร แล้วคุณแอนเขาเป็นแขกในงานอะไรเงี้ยตอนนั้นละครของเขาก็เป็นวันจบละคร มีคลิปที่พี่แอนเขาเหมือนสาธิตการเล่นละคร แต่สาธิตมันเหมือนจริงมากก็คือ
สมจริงเหรอ
ตบหน้าดีเจนุ้ยแล้วเห็นไหมว่าพี่นุ้ยแบบก็ตกใจ
นี่ แต่เท่าที่ดูก็ ปลายมืออ่ะเมื่อกี้
ก็โดนอะ
เป็นเหมือนกัน ถ้า เหรอ ก็มองเป็น
<laughs>
entertain ได้ไหมอย่างเงี้ย
แล้วแต่มุมมองแต่หลายคนเขาก็บอกว่า
แต่บางคนก็บอกว่าเฮ้ยต้องขออนุญาตก่อนไหมอะไรเงี้ยนัดกันก่อนไหมอย่างงี้ใช่ไหม่
ใช มันเป็นการใช้ความรุนแรงหรือเปล่าแล้วก็ไม่ให้เกียรติอีกฝ่ายพี่แอนก็ยืนยันนะคะว่าไม่ได้มีเจตนาทำร้ายร่างกาย
อ๋อครับ ครับ
ส่วนตัวเนี่ยก็เอ็นดูดีเจนุ้ยเพราะว่าสนิทสนมแล้วก็ร่วมงานกันมานานค่ะ
คิมแกล้งพี่
ใครแกล้งนะคะ
คิมมันแกล้งพี่ แล้วนางก็บ่นว่านางแบบว่าเนี่ยช่วงนี้แบบต้องลดความอ้วนอะไรเงี้ยว่าจะใส่ชุดเจ้าสาวจะได้พอดีพอดีแอนก็เลยบอกเอ้ยไม่ต้องไปเครียดกินกินไปเถอะเดี๋ยวใส่ซองให้ล้านหนึ่งเพื่อแกล้งให้กำลังใจนางอะไรอย่างเงี้ยค่ะนางก็
หลอกล่อหลอกล่อ
หลอกล่อนางก็บอกว่าพูดใหม่พูดใหม่เดี๋ยวนี้แล้วนางก็หยิบกล้องแล้วก็ให้พี่พูดใหม่เอาไปประแฉลง IG พี่ก็ว่าพี่เป็นของขวัญที่พี่
เอาอย่างนี้พี่แอน
เท่าที่แรงพี่จะ support ไหวอย่างนั้นดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะพี่ก็เป็นคนฐานะธรรมดาท่านหนึ่งอะไรเงี้ยก็ให้ตามฐานะที่ธรรมดาของเรา พี่ว่านางแบล็กเมลพี่นะ พี่เพิ่งมาคิดได้discredit พี่เพราะรู้ว่าพี่ไม่ให้อยู่แล้วอะไรเงี้ย
หรืออย่างนี้พี่อาจจะมีการฟ้องร้องกลับไหมเอาเงินกลับคืนมา
ก็ไม่แน่นะคะ พี่รู้สึกมันเกินไปอะไรเงี้ย คือไม่ได้ตั้งใจจริงๆตอนนั้นคือแอนนารักและเอ็นดูนุ้ยมากแต่พอเอาไปตัดเป็นคลิปแล้วแบบคนมองอีกมุมนึงมันก็ตีความว่าเหมือนพี่แบบไปแกล้งน้องอะไรเงี้ยเขาบางคนเขาดูเป็นตลกค่ะบางคนเขาก็อาจจะแบบ
ไม่ตลกด้วย
ไม่ตลกด้วยก็ได้อะไรเงี้ยมันแค่งงแค่นั้นมากกว่าว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวนะอะไรทำไมมันไปตรงนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เคลียร์จบทั้งสองประเด็นแต่ก็อยากรู้ไงชาวเน็ตก็ถามอ่ะแล้วถ้าล้อเล่น1
ครับผม
ล้านแล้วใส่จริงเท่าไหร่990,000
<laughs> หมากบอกว่ายังไม่กล้าเปิดใช่ปะเพราะว่าเหมือนคาดหวังไว้
อืม
<laughs> อ่ะถ้าเป็นเราอ่ะเราก็แบบหวังนิดนึงถ้าพี่แอนพูดขนาดนี้
อ๋อถ้าพูดแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แต่จริงๆแล้วก็ไม่ ถ้าพูดแล้วพี่แอนต้องใส่จริงอย่างน้อยๆต้องครึ่งหนึ่ง <laughs> แซวเล่นแซวเล่นไปดูกันที่คุณขวัญอุสามณีดีกว่านะครับคนนี้ก็แบบว่าเรียกว่าเป็นนางเอก
<laughs> ยังไงคนนี้
5G ได้ไหมรวดเร็วนะครับคือเพิ่งจะคืนเขาเรียกอะไรกลับบ้านเก่า
ได้
<laughs> ใช้คำนี้ได้ปะ
ได้
ได้แหละก็คือเป็นสังกัดเก่าก็แล้วกันที่คุณขวัญเนี่ยเขาเติบโตมาก็คือช่อง 7นะแล้วก็เซ็นสัญญาปีกว่าแต่ว่าล่าสุดเนี่ยคุณขวัญเขาไปปรากฏตัวเป็นนางเอกเรื่องใหม่ของละครอีกช่องหนึ่ง
เออ ค่ะ เอ้า
คือโดยปกติแล้วถ้าเกิดมีสัญญากับช่องใหญ่ขนาดนี้ไม่ได้
ไม่ได
ยังไงก็ไม่ได้นะกับการไปเป็นนางเอกเรื่องของแบบช่องอื่นอะไรเงี้ยหลายคนก็งงว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นคุณขวัญก็เคลียร์ชัดเลยนะบอกว่าตอนนี้เป็นนักแสดงอิสระเรียบร้อยแล้ว
้ เอ้า
กลับมาแล้ว ขวัญมาแล้วคือตอน
อ๋อ
ช่วงนึงเนี่ยคุณขวัญเขาก็มาอยู่กับช่องเรา
ค่ะ
แล้วก็อ่ะกลับไปที่ช่อง7แล้วตอนนี้ก็อิสระอีกรอบหนึ่ง
คืองงนิดนึงเพราะว่าตอนนั้นนะเพิ่งอ่านบทสัมภาษณ์คุณขวัญ กับช่องทางช่องเจ็ด
คุณขวัญพูดว่าไง
ตอนนั้นคุณขวัญก็บอกเหมือนอยู่ที่นี่แต่ยังไม่ได้มีงานละคร อ่า
อ๋อขึ้นหิ้งขึ้นหิ้ง
ขึ้นหิ้งขึ้นหิ้งเออ
ขึ้นหิ้งประมาณนั้นโอเครู้เรื่องนะครับแล้วก็เนี่ยคุณขวัญบอกว่าก่อนหน้านี้ชี้แจงกับ ชี้แจงว่าเซ็นสัญญากับช่อง7จริงๆแต่ว่าตอนนี้คุยกันอีกรอบหนึ่งกับผู้ใหญ่
ค่ะ
ซึ่ง ตรงนี้ต้องขีดเส้นใต้
ว่า
ผู้ใหญ่ตัดสินใจให้โอกาสตนได้เปิดโลกกว้าง
อืม
ถ้ามีผู้ใหญ่ที่ช่องมาบอกน้องเอมว่า Aim Satida วันนี้เธอสามารถไปเปิดโลกกว้างได้แล้ว
ก็แปลว่าผู้ใหญ่ให้โอกาสเราไง
ใช่อ่ะฟังเสียงขวัญครับ
ไม่ได้สัญญาแล้วล่ะค่ะ ช่อง7ให้โอกาสขวัญออกมาค่ะ ในการที่แบบปล่อยเป็นฟรีแลนซ์แบบว่าเหมือนให้โอกาสขวัญเป็นอิสระ เพราะว่าเราก็อยู่ในจุดที่เราอยู่มานานพอสมควรที่ผ่านมาก็จะแบบว่ามี พี่ๆผู้จัดช่องรายการต่างๆอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบว่าให้น้องไปออกหน่อยได้ไหม แต่ด้วยการที่พอเราไปไม่ได้หลาย ๆ อย่างเราผู้ใหญ่ในช่อง7ก็เลยคิดว่าให้โอกาสขวัญไปทำงานตรงนี้ดีกว่า ตอนนี้ขวัญสามารถรับปากได้เต็มปากว่าแบบขวัญสามารถทำงานร่วมได้หมดไม่ว่าจะแบบที่ไหนใด ๆ ทั้งสิ้น
ก็ถือว่าเป็นโอกาส
<laughs> แต่เมื่อกี้คุยกันว่าถ้าจะ
แต่สำหรับเราอาจจะเรียกว่าวิกฤตนะถ้าเกิดว่าผู้ใหญ่บอกว่าโอ้ไปเปิดโลกกว้างหาประสบการณ์เป็นอิสระแล้วโอ้โห
วิกฤตแล้วแต่คนมอง <laughs> ค่ะ เออ
สิทธิ์
ค่ะก็แล้วแต่ความต้องการของแต่ละคนด้วยนะคะไปต่อที่อีกหนึ่งเรื่องนี้อ่านไปแล้วก็เขินไปโมเมนต์น่ารักสำหรับคุณนายณภัทรแล้วก็ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกเมื่อวานอ่านไปแล้วสำหรับใบเฟิร์นวันนี้มาฟังคุณนายบ้างดีกว่าว่าเขาเนี่ยขี้งอนจริงหรือไม่จริงนี่คือใบเฟิร์นเนี่ยเขาก็โทรมันมีเรื่องที่คอนเสิร์ตของบิลกินคือใบเฟิร์นเขาปรึกษาบอกว่าแฟนขี้น้อยใจที่ไม่มีเวลาให้
ครับ ครับผม ครับ
เราก็เลยต้องถามหน่อยว่าเรื่องนี้จริงไหมนะคะนายณภัทรยืนยันไม่ได้งอนกันจริงค่ะเป็นเพียงสคริปต์ในคอนเสิร์ตเท่านั้นเรื่องความน้อยใจเนี่ยก็มีตามประสาคู่รักก็มีบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เมื่อเจอเสียงอ้อนของใบเฟิร์นเมื่อไหร่อ่ะก็ใจอ่อนทุกทีเลย
เป็นสคริปต์ในงานใช่ไอ้กินเดี๋ยวก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวก่อนมันเป็นสคริปต์ที่บิลกินเขาเหมือนเขียนเข้าเพลงแต่นี่กินคือไม่เคยไม่บอกอะไรผมเลยนะ
ไม่ปรึกษาด้วย
ไม่ทักไม่ปรึกษาเลยก็มีกันมาทุกมีหมดทุกคนแหละทุกคนทั้งผมทั้งเขาก็มีนิดๆหน่อยๆคือไปทำงานแล้วก็มีได้เที่ยวแบบกินข้าวแค่นั้นแล้วก็ไปทำงานต่อแล้วก็บินกลับมาใช่ก็เซลฟี่ปกติอะก็เซลฟี่ปกตินั่นแหละก็เก็บไว้เป็น
นิดหน่อย
moment จริงๆชอบเหมือนเราได้ทำงานร่วมกันเนี่ยมันก็สนุกดีครับก็เหมือนได้ไปเที่ยวด้วยได้ทำงานด้วยก็ happy ดีครับผม
แฟนคนอื่นน้องเอมดูแล้วก็ยิ้มทำหน้าเคลิ้มอะไรครับเนี่ย
น่ารักดี
เหรอ
พี่อูคุยด้วยมันไม่ตอบแล้วนะนั่งมองจอ
เรียกอยู่ประมาณ 3วิกว่าจะ reaction นะ
ไปต่อ
<laughs> ไปกันที่คุณขันเงินนะครับเขาออกมาบอกว่าเชื่อคุณโต้ง 2P เนี่ยไม่มีนิสัยชอบอาละวาดหากไม่โดนจี้จุดเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีเพจดังเพจหนึ่งเขาเขียนข้อความบอกว่าแรปเปอร์ผู้คลั่งรักท่านหนึ่งทำกลางงานปาร์ตี้ครอบครัวนักร้องดีว่า
เพจ
เหตุเพราะพอเหล้าเข้าปาก จากนักร้องกลายเป็นนักเลงประมาณนี้
เมาจนขาดสติอาละวาดพาน
พานต่อยแขก
ต่อยเลยนะต่อยแขกในงานจนแม่งานโดนลูกหลงไปด้วยค่ะ
ก็คือเจ้าภาพที่จ้างมาก็โดนด้วยเหรอ
อุ้ย
อาจจะพลาดไงพลาด
มันแบบชุลมุน
แต่ตรงนี้เขาฟันธงแล้วเหรอว่าเป็นคุณโต้ง 2P อ่ะ
เขาคือหวยไปตกตรงนั้นเรายังไม่ได้เจอคุณโต้งไงเราไม่ฟันธงนะ
ครับ แต่คลั่งรักก็ดูจะใช่แหละเพราะว่ากับคุณมัมเขาแบบโอ้หวานเจี๊ยบจริงๆนะฮะอ่ะล่าสุดงานนี้เนี่ยคุณขวัญเนี่ยเขาบอกว่าเอ้ยไม่ใช่คุณขวัญ
<laughs> พี่โอ
คุณขัน ผมขอโทษคุณขันเงินยังไม่ move on จากขวัญอุสามณีเมื่อกี้นะฮะเขาบอกว่าเนี่ยคุณโต้งเนี่ยเคยไปร่วมงานเปิดตัวเรียลิตี้ของครอบครัวลิเดียแมทธิวอ๋อนี่เหรอ
นี่ไงดีว่าตัวแม่
ครับผม
ใช่ไหม
แล้วก็คุณโต้งเนี่ยยังไม่ถึงคิวออกงานไงงานนี้เจอพี่ชายคนสนิทคุณโต้งก็เลยถามซะหน่อยนะพี่ขันเงินนะเขาบอกว่าเรื่องนี้ตัวเองก็ไม่ทราบเรื่องเหมือนกันเพราะว่าออกมาก่อน นะครับยืนยันว่าเวลาดื่มกับคุณโต้งเนี่ยอีกฝ่ายอัธยาศัยดีนะไม่มีนิสัยชอบอาละวาดแบบที่เพจดังนั้นเขียนแน่นอน
เหมือน ผมไม่ได้เห็นอะไรแบบนั้นนะครับอยู่กับเขาเกือบทั้งคืนหลังจากนั้นผมก็ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าส่วนใหญ่ผมก็จะไม่ค่อยไปยุ่งเรื่องส่วนตัวอะไรเท่าไหร่ถ้ามันไม่เหมือนแบบว่า มันไม่ได้มีข้อมูลที่แบบว่า เราจะต้องไปแก้ปัญหาช่วยถ้ามีคนมากวนมันก็มีสิทธิ์ครับถ้ามีคนมากวนแต่ว่าตามปกติแล้วเขาก็จะไม่ได้ไปเริ่มอะไรก่อนอยู่แล้วครับเขาก็อัธยาศัยดีจนกว่าใครจะมาจี้จุดเขาเขาก็มันก็เป็นไปได้ไม่ได้ตกใจว่าแบบเฮ้ยเป็นไปไม่ได้หรือว่าไม่มันเป็นโต้งหรือเปล่าอะไรเงี้ยเรามองเป็นว่า เหมือนถ้าอะไรมันเกิดขึ้นแล้วเหตุผลมันคืออะไรมากกว่าครับเราก็ ค่อนข้างเชื่อว่าน้องแบบไม่ได้ไปหาเรื่องใครง่ายๆ
ก็เคลียร์กันไปแต่เดี๋ยวเจอคุณโต้งน่าจะได้คุยเรื่องนี้กันอีกทีนึงนะคะตอนที่เรื่องอิ่มบุญกันบ้างดีกว่านะคะคุณเป็กธัญญาค่ะร่วมถวายพระป่าสามัคคีสร้างวัดนั่นเองนี่ก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่มากๆเลยนะคะคู่สามีภรรยาคุณเป็กสัญชัยแล้วก็คุณธัญญาธัญเรศค่ะที่เป็นเจ้าภาพผ้าป่าสามัคคีพร้อมกัลยาณมิตรร่วมทำบุญนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณปีเตอร์คอปคุณซีเอมมี่เนาะแพนเค้กพี่หมีแล้วก็อีกเพียบเลยที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะคะซึ่งยอดทำบุญรวมกันเนี่ยโอ้โห
ครับผม
ยอดสวยมาก 11,111,111 บาท
โอ้เห็นตัวเลขแล้วนี่อยากได้โค้ดเลยนะ
<laughs>
11 11นะ
เขาผ่านมาแล้วคุณอู๋
ใช่
ซึ่งก็นำไปสมทบในการสร้างวัดนะคะเขาบอกว่างบที่ต้องใช้เนี่ยก็คือ40 ล้านบาทโอ้ก็คืองบสูงเหมือนกันนะคะงานนี้ทำเอาแม่ธัญญาถึงกับออกปากชื่นชมในตัวสามีเลยบอกว่าเป็นตัวตั้งตัวตีเลยนะในการหาเงินสร้างวัดเพราะว่าตั้งแต่คบกันมา20
โอ้ ครับ
กว่าปี <laughs> ไม่เคยเห็นทำอะไรจริงจังขนาดนี้มาก่อนอันนี้แม่ชมใช่ไหมคะ
ใช่ชม
เมาส์คุณสามีว่า เมาส์ลูกสาวด้วยบอกว่านับวันอะยิ่งโตยิ่งสวยแต่กลับออกแนวห้าวซะหน่อยชนิดถอดแบบคุณพ่อมาเลยอะลองฟังดูค่ะ
คือปกติเวลาบวชเขาตั้งใจอยู่แล้วล่ะแต่ว่าครั้งนี้ดูเป็นบุญยิ่งใหญ่เป็นเพราะงานที่จะรวบรวมเงินเพื่อสร้างวัดจริงๆอ่ะอันนี้คือครั้งแรกที่เห็นว่าเป็นงานบุญที่ใหญ่ยิ่งใหญ่อายุมากขึ้นด้วยแหละ เนาะเพราะว่าเขาก็บวชมา5 รอบ5 ปีที5 ปีทีก็เราก็เห็นความเปลี่ยนแปลงเขาเรื่อยๆค่ะเพราะว่าเขาก็เป็นคนแบบ สุดโต่งอยู่ ในทุกๆเรื่อง เหมือนแบบ ถ้าปาร์ตี้หนักก็จะแบบ แต่ดีเผาๆนะด้วยสไตล์เขาเป็นสาวเขาห้าวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเวลาการพูดการจาเขาก็จะคล้ายพ่อเขาเลยเรามีเรื่องนี้ต้องบอกลูกหรือเราต้องขออนุญาตลูกหรืออะไรเงี้ย พี่พูดสิแค่พูดสิอะไรเงี้ยมันเป็นใหญ่ในบ้านนางแบบ มีรังสีอำมหิตของพ่อมาเต็มมากเลยก็พี่เป๊กกลัวพี่เป๊กแบบเอาไงดีวะอารมณ์ไหนวันนี้ลูกอารมณ์ดีไหมเขาน่าจะโตมาเป็นผู้บริหารที่ดี
ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะสาธุ
สาธุ อ่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันก่อนช่วงหน้าดูข่าวของ The Marvel ดีกว่า
โหอยากดูมาก
ก็วันนี้เราจะไปดูใช่ไหมล่ะ
วันนี้จะไปดูละครหนังเบลล่าไม่ใช่ The Marvel
เอาเหรอผิดเรื่องโอเคเดี๋ยวช่วงหน้าดูกันว่าเนี่ยเปิดตัวเห็นบอกรายได้แบบถล่มทลายมากเลย
ค่ะ
ไปช่วงนี้ดูข่าววงการภาพยนตร์กันหน่อยนะฮะ เวลาเราน้อยเราขอใช้พื้นที่ตรงนี้ให้กับ The Marvel เลยก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่รวมตัว 3 ซูเปอร์ฮีโร่หญิงของจักรวาลมาเวล
น่าดูมากเลยอ่ะ
นี่เขาบอกว่าสื่อมวลชนแล้วก็นักวิจารณ์กลุ่มแรกยกให้เป็นที่สุด
เออ
ของภาพยนตร์ที่แบบส่งท้ายปลายปีนี้เลยนะ
อ่า
เพราะว่านี่ก็คือการรวมตัวของกัปตันมาเวลกัปตันโมนิก้าแรมโบ้แล้วก็มิสมาเวลด้วย เขาบอกว่าเปิดตัววันแรกเนี่ยนะ อันดับ1 box office เมืองไทยสู่100 ล้าน
โอ้โห
แตกเรียบร้อยแต่ถ้าระดับโลกเนี่ยก็100
ค่ะ
ล้านเหมือนกัน100 ล้านดอลลาร์ก็ประมาณ 3,000 เกือบเกือบ 4,000 ล้านบาทละ
แต่เขาบอกว่ายังห่างไกลการสร้างซึ่งเขาว่ากันว่า The Marvels ค่ะใช้ทุนสร้างเกือบ 9,900 ล้านบาท
โอ้ยกำลังจะไปหยิบพลุมาจุดพูดอย่างนี้ เอากลับไปเก็บดีกว่า
โอ้แสดงว่า
แต่ไม่หรอกแต่นี่มันคือแบบสัปดาห์แรกวันแรกไง ผมว่ามันคืนทุนอยู่แล้วแหละหนังมาเวลแต่ว่าจะไปได้ถึงจุดไหนเท่านั้นเอง
จริง ส่วนเขาก็มีการไปเหมือน compare หรือว่าเปรียบเทียบกับ Five Nights at Freddy's ของค่าย Universal
เอาบาร์ลง ต้องเอาบาร์ลงก่อน เขาวงอะไรให้เราดู
นี่คือ Rotten Tomatoes ก็คือนักวิจารณ์ถูกไหม
นี่ ซึ่งเขาจะแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์นะว่าแบบโอเค เรื่องนี้ดูแล้วให้บวกหรือให้ลบ ซึ่งเชิงบวกเนี่ยมันก็ไปที่ 62% ไง แต่ว่ากลุ่มแรกเนี่ย ยังไง
เขาความชอบของคนมันไม่เหมือนกัน
ใช่ไหมมันเป็นเรื่องของ taste เนาะ
ถูกแต่กี้กลับไปเรื่อง Five Nights หน่อยคุณผู้ชมภาพยนตร์ของ Universal แล้วก็ Blumhouse ตอนนี้ทำรายได้เกิน 200 ล้านเหรียญสหรัฐไปที่เรียบร้อยแล้ว
น่าขิงใส่
ด้วยความที่เขาปล่อยมาใกล้ๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะนอกจากซีนการต่อสู้และเซอร์ไพรส์ที่ซ่อนอยู่ตลอดทั้งเรื่องแล้วนะคะอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญที่ทำให้ภาพยนตร์
<laughs> ครับ
Marvel Studio The Marvels เต็มอิ่มครบรสสนุกสนุกมากๆนะคะเขาบอกว่าคือการขนทัพนักแสดงและทีมงานที่แบบตัวท็อปทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นอย่างที่เห็นบรีลาสันเนาะ
นี่คนนี้
นี
เมื่อ่กี้
ถูกนะคะทีออน่าแพริสนะคะแล้วก็อีมานเวลลานีที่สวมบทซูเปอร์ฮีโร่หญิงตัวแม่ได้อย่างยอดเยี่ยมทั้ง3คนมัน
ครับ
เป็นเหมือนเพื่อนหญิงพลังหญิงยุคนี้
จริง
คุณหนูเขาก็อยากดูมากแต่เขาไม่มีเวลาไปโรงภาพยนตร์สักทีเลยใช่ไหม
คือวันนี้ต้องไปดูหนังเบลล่าไง
ใช
ที่แบบ
่
premiere กันที่สยามพารากอน
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาบอกว่าเป็นยังไงบ้าง
แต่เราก็คิดกันไว้ว่าแบบเฮ้ยถ้ามีรอบพอแบบอาจจะแบบแฟบได้อย่างเงี้ย
ไม่ได้
ไม่ได้เนาะเราไปยินดีเพื่อนก่อน
สนับสนุนเพื่อนก่อน ค่ะ
นะครับที่เล่นกับน้องไบรท์
วัชรวิทย์
แต่ว่าเรื่องนี้ยังไงก็ต้องเก็บเพราะว่าเราเก็บมาทุกเรื่องของมาเวลอะ
จริงๆจักรวาลนี้
ถ้ามันตกไปสักเรื่องนึงมันก็ไม่ได้อะนึกออกไหม
แต่ช่วงนี้โรงภาพยนตร์คึกคักนะคุณผู้ชมมันจะมี The Marvel ใช่ไหมแล้วก็ที่เพิ่งฉายรอบปฐมทัศน์ไปก็จะมี Hunger Games
โอ้โหอันนั้นก็น่าดูเหมือนกัน
ก็น่าดูมากๆช่วงนี้ก็อาจจะต้องเลือกกันซะหน่อยว่าเงินในกระเป๋าเราพอจะดูทุกเรื่องได้ไหม
พี่มีเงินแต่พี่ไม่มีเวลาโหหน้าหมันไส้มาก
เฮ้ย ชอบคำนี้มากๆเลยยังไงใครที่ชื่นชอบซูเปอร์ฮีโร่ก็ไปชมกันได้ในโรงภาพยนตร์นะคะ
ใช่ไหม ครับผม ไอ้ที่เมื่อกี้พูดอ่ะก็พูดเล่นนะ
ให้กำลังใจตัวเอง
ใช่ เดี๋ยวจะมีคนทักมาขอยืมเงินไม่ใช่อะไรนะ จริง ๆ เราอยากอ่านข่าวนี้เหมือนกันนะ
<laughs>
Netflix เขาบอกว่าทุ่มงบ
ค่ะ
70 ล้านดอลในการบูรณะโรงละครฮอลลีวูดเก่าแก่ เดี๋ยวเอามาต่อพรุ่งนี้ก็แล้วกัน เพราะว่า
ได้เลย
วันนี้ให้ซีน The Marvel ไปก่อน
ค่ะวันนี้ครบถ้วนนะคะ
นะครับ
เอ็มอูลาไปก่อน พรุ่งนี้เจอกันกับ Pop News Daily ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ